วันนี้ผมเอาเหรียญเสมารุ่น 3 บล็อกกิ่งไผ่ไม่ผด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำออกปีพ.ศ. 2504 จังหวัดปัตตานีนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะ เหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะ ถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะ ราคาพระเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาราคานิยมด้วยนะครับ ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะ ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า หรือไม่ถ้ามาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยจะอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 3 นะ ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมกันนะ บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงพื้นมุมด้านบนตรงกลาง บริเวณตรงพื้นมุมด้านบนตรงกลางเนี่ยตรงพื้นด้านในเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีเส้นลวดนะเป็นแนวเฉียงลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะ เป็นแนวเฉียงนะครับผมคมลักษณะแบบนี้ แต่ดูบริเวณตรงช่องอื่นนะทุกท่านเห็นไหมครับผมจะมีขีดหนาๆนะครับผมเป็นขีดหนาๆ3ขีดนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าบล็อกกิ่งไผ่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ ตรงแขนท่านนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลาง บริเวณนะครับผมตรงแขนท่านนะมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเนี่ยถ้าบล็อกไม่ผดเนี่ยพื้นแขนเนี่ยจะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีร่องน้ำนะครับลึกลงไปเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 2 ในการพิจารณาของผมนะ ถ้าบล็อกไม่ผดเนี่ยพื้นแขนเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะ ตรงงวงช้างนะครับผมมุมนะฝั่งขวาตรงกลาง บริเวณนะครับผมตรงงวงช้างนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ เป็นแนวเฉียงเล็กน้อยนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญเลยนะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 3 ในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมตรงงวงช้างเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆเป็นแนวเฉียงลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ ตรงนิ้วเท้าท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวา บริเวณนะครับผมตรงนิ้วเท้าท่านเนี่ยตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมโค้งขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ เป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลย อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 4 ในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับโค้งนะคมลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ ตรงนิ้วเท้าท่านนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้าย บริเวณตรงนิ้วเท้าท่านนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายเนี่ยตรงไม้เอกกับนิ้วเท้าท่านเนี่ยจะเชื่อมติดกันอยู่บริเวณตรงนี้นะ เป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลย อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะ จะเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระ บริเวณใบหน้าองค์พระนะครับผมบล็อกกิ่งไผ่เนี่ยลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะ มีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้า บริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะถ้าสวยกว่านี้มูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมนะเฉียงด้านบนฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาเนี่ยตรงกลางเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นปลายแหลมนะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมปลายแหลมลักษณะแบบนี้จดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นต่ออีกทีนึงนะครับผมเป็นเส้นลวดขีดสั้นๆนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะแต่เส้นลวดอักขระเนี่ยจะหนากว่านะครับผมแต่เส้นลวดที่แตกออกมาเล็กน้อยเนี่ยจะเป็นเส้นลวดที่บางกว่านะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะใบหูท่านนะครับผมมุมนะฝั่งขวาตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงใบหูมุมฝั่งขวาตรงกลางเนี่ยบริเวณตรงพื้นด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดซ้อนอยู่อีกทีนึงนะครับผมอยู่ในเส้นลวดใบหูอีกทีนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3นะครับผมเห็นไหมจะเป็นขีดนะครับผมซ้อนอยู่ด้านในอีกทีนึงอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดนะครับผมพื้นนะสังกติบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดพื้นสังกตินะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมนูนคมขึ้นมาอยู่บนพื้นเส้นลวดสังกติอีกทีนะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมแนวเฉียงลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมแนวเฉียงขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดนะครับผมตรงตัวมอม้าบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัวมอม้าเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะครับผมติดกับเส้นลวดตัวทอทหารนะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมานะครับผมเป็นเส้นลวดบางลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าหลวงปู่ทิมนะครับผมมุมด้านหลังบริเวณใบหน้าหลวงปู่ทิมนะครับผมมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมอันนี้ก็เป็นบล็อกกิ่งไผ่นะครับผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้ความสำคัญนะถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะถ้าสวยกว่านี้นะครับผมถ้าเป็นบล็อกกิ่งไผ่ไม่ผดเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะด้านข้างกันบริเวณนะครับผมด้านข้างนะตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมฝั่งซ้ายด้านบนลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้ายลักษณะด้านข้างเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะถ้าท่านลูกค้านะครับผมส่งรูปภาพมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าอันนี้ก็คือบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะพลิกนะบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตัวตัดนะครับผมมุมฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้ความสำคัญถ้าท่านลูกค้านะครับผมจะมาที่ร้านผมเนี่ยร้านผมเนี่ยจะอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 3 นะอยู่ตรงข้ามร้านพี่ป๋องสุพรรณนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวามุมล่างนะเห็นไหมครับผมเหรียญรุ่นเนี้ยก็จะไม่หนามากนะครับผมจะบางลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงตูดเหรียญแล้วนะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางนะสวัสดีครับ